จากวันนั้นมาวันนี้ศรีสุตา ได้ก้าวหน้าพาพระเณรเป็นผู้นำบริหารการศึกษาแม้ตรากตรำอุปถัมภ์คำพระศาสตร์ญาติร่วมกัน สร้างผู้นำตัวน้อยคอยส่งเสริมช่วยต่อเติมด้านวิชาภาสร้างสรรค์ ทั้งความรู้ทักษะดีฝึกฝนกัน
เฮ็ดบุญทั้งที่ก็ต้องแบ่งบุญอุทิศบุญให้ญาติบางเทื่อเพิ่นท่าบุญเฮาอยู่เฮิงบ่ได้น้ออีแม่อีพ่อลูกหลานสิเฮ็ดบุญว่าซั่น พอเฮ็ดบุญแล้วก็ถ้าบ่อุทิศบุญเขาก็สิท่าท่าแล้วมันสิผิดหวังก็ต้องมีพิธีอุทิศบุญชักนิจจาไปให้ แล้วก็สิมีฟังธรรมเทศนาหนึ่งกันฟังเจริญพุทธมนต์แล้วรับศีลรับพรก็กินข้าวร่วมกันก็แล้วมื้อนี้ ส่วนมื้ออื่นถวายภัตตาหารเช้าสวดถวายพรพระแล้ว แต่สายจักหน่อยก็แห่ ที่นี่ตอนแห่นี่ บรรยากาศก็คือถือตุนเงินต้นเงินผู้ละต้นจังซี้นะ แต่สิให้กระดาษไปแผ่นหนึ่งเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็จำนวนปัจจัย แล้วก็อุทิศบุญให้ญาติผู้ใดก็เขียนลงไป อันนี้คือในมื้ออื่นจะเป็นแบบนี้ตามกำลังต้นน้อยต้นใหญ่บ่บ่ว่ากัน เพียงแต่เฮาได้มีโอกาสได้แห่ร่วมกัน ฉะนั้นเฮ็ดใจใสๆเด้อพากันทำหน้าที่ให้สมบูรณ์บริบูรณ์
ยังต้องก้าวต่อไป ในโลกสวยให้พร้อมด้วยภูมิปัญญาหาทรัพย์เห็น ทั้งทางโลกทางธรรมคิดทำเป็น จึงมุ่งเน้นเป็นเรือส่งถึงฝั่งวาย ครูได้เพียรเรียนสอ รสร้างหวัง
ครับสวัสดีครับผมนายสวัยอินพ่วง ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ครับสำหรับมื้อนี้ ใน ชุมชน ของบ้านโนนสมบูรณ์ของเฮา ครับก็ มีบุญบุญกฐินครับ มีบุญกฐินสามัคคีครับในหมู่บ้าน ครับก็เป็นชุมชนที่บ่ใหญ่ปานใดครับกับประชากรก็ ประมาณ หกร้อยครับประชากรหกร้อย ร้อยหกสิบเจ็ดหลังคาเรือนละก็เป็นชุมชนยังเป็นหมู่บ้าน น้อยๆอยู่หมู่บ้านขนาดกลาง ครับยังเป็นหมู่บ้านขนาดกลาง ครับมื้อนี้ก็ กับแต่บ้านกับทางวัด ครับรวมใจกันจัดงาน บุญกฐิน สามัคคีขึ้นสำหรับปีนี้ รวมใจกันจัดงาน ครับคือมื้อนี้ก็ได้พาพ่อพี่น้องครับ ตั้งองค์กฐินครับตั้งองค์กฐินสามัคคี ร่วมกันมื้อนี้เป็นมือตั้ง ครับมื้ออื่นก็ วันที่สอง ครับวันที่สองพฤศจิกายนครับมื้ออื่นเวลาเก้านาฬิกา สามสิบนาที ครับก็แห่ต้นกฐินครับรอบศาลาการประเรียน ครับก็ได้ถวาย องค์กฐินพร้อมกันครับแห่ผ้ากฐินสำหรับมื้ออื่น ครับในช่วงเก้าโมงกว่าๆแล้วครับก็ พ่อพี่น้องนะครับ ร่วม เป็นเจ้าภาพ ร่วมทอดกฐินนำกันร่วมถวายกฐินนำกัน ครับสำหรับพ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องหรือว่าในหมู่บ้านหรือว่าบ้านใกล้เคียง บ้านใกล้ชิดติดกัน ครับก็ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเด้อสำหรับมื้ออื่นครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเป็นต้นไป แห่กฐินตั้งแห่กฐินรอบศาลาการประเรียน แล้วก็ขึ้นถวายกฐินนำกันครับสำหรับมื้ออื่น ครับ
ขอเชิญมา พาลูกหลาน ผ่านมาฝาก เพื่อยังรากฝากให้เรียนเพียรศึกษา พระนาครูศรีสุตาสอนวิชา ให้ก้าวหน้าเป็นผู้นำคำสังคม ครูได้เพียรเรียนสอนสร้างหวังสำเร็จ ศิษย์จากเม็ดผลิตผลงาน ตามเป้าหมายมีความรู้คู่ความดี สีออกลายมีมากมายได้เรียนจบ ครบวิชา ขอเชิญมา พาลูกหลาน ผ่านมาฝาก เพื่อยังรากฝากให้เรียนเพียรศึกษา พระนาครูศรีสุตาสอนวิชา ให้ก้าวหน้าเป็นผู้นำคำสังคม ให้ก้าวหน้าเป็นผู้นำคำสังคม
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ออกมาอันโนนสมบูรณ์ค่ะเพิ่นตั้งบุญกฐินเพิ่นร่วมตั้งกฐินจ้า อันพระครู พระครูอันเพิ่นมาปฏิบัติอยู่นี่จ้า มาทำมาต่างมาแปลงมาพัฒนาอยู่วัดบ้านจ้า ให้อันเฮือนเรื่องเรื่องจ้าแต่ว่าอัน ข้าวหน้ามันอุดมสมบูรณ์ดีจ้าแต่ว่าอันเพิ่นอันมาปฏิบัติปฏิบัติมาจำพรรษาอยู่นี่พรรษาหนึ่งแหละจ้ามานี่เพิ่นก็เลยอัน มีกองกฐิน ตั้งกองกฐินอันบุญอัน ปีละครั้งเนาะจ้าเนาะบุญกฐิน
บนพื้นฐานตำนานบุญ อุ่นกายจิต หมู่มวลมิตรสายทานใจที่ใฝ่ฝัน หวังปาฏิหาริย์ผ่านใจคนอเนกอนันต์ ก่อสร้างสรรค์วันเปิดบุญให้อุ่นใจ เมื่อมาถึงวันนี้ให้นำพา เหล่าประชาความศรัทธาน่าเลื่อมใส เมตตาธรรมน้อมนำจิตพร้อมก้าวไป เริ่มต้นใหม่ชีวิตคนหลากล้นพลัง หวังปาฏิหาริย์ผ่านศรัทธามานานเนิ่น จะก้าวเดินช่วยผู้คนไม่หยุดยั้ง วังนาคาปาฏิหาริย์เต็มกำลัง ไม่หยุดยั้งหนทางเดินเกินใจคุณ อุ่นกายใจให้คุณได้เป็นที่หนึ่ง อย่างสุดซึ้งที่ตรึงใจให้เสมอ วังนาคาปาฏิหาริย์ที่ผ่านเจอ สุขใจเสมอได้ช่วยคนให้พ้นภัย